สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำแกงเห็ดค่ะ เป็นแกงเห็ดรวมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เริ่มโขลกพริกสด หอมแดง แล้วก็กระเทียมค่ะ โขลกพอหยาบๆนะคะ ส่วนผสมแกงเห็ดค่ะ เห็ดนี้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าชอบเห็ดอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หลักๆก็เป็นเห็ดฟาง เห็ดโคนหลวง เห็ดนางฟ้าค่ะ น้ำคั้นใบย่านางค่ะ เครื่องแกงที่โขลกไว้นะคะ ชะอม ใบแมงลัก น้ำปลาร้า ผงปรุงรส ผงนัว ข้าวคั่ว น้ำปลา พริกสด ตะไคร้บุบค่ะ ใส่น้ำคั้นใบย่านางลงไปเลยค่ะ เครื่องแกงตามลงไป ต่อด้วยตะไคร้บุบเลย รอน้ำแกงเดือดนะคะ ตอนนี้ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ รอให้เห็ดสุกค่ะ เดี๋ยวมาปรุงรสกันเลย ใส่น้ำปลาค่ะ ผงปรุงรส ผงนัวนิดหน่อยค่ะ ใส่ตามชอบนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ใส่น้ำปลาร้าเลยค่ะ ต่อด้วยพริกสด ตอนนี้เราก็มาใส่ข้าวคั่วได้เลยค่ะ คนสักหน่อยให้เข้ากันค่ะ ชิมรสเลย รสอร่อยแล้วค่ะ พอดีเลยค่ะ ต่อด้วยใส่ชะอมค่ะ ตามด้วยใบแมงลักค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคนให้ผักเข้ากันก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แกงเห็ด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องทำกินฟินพุงค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ